เห็นพระกราบพระครั้งใดน้อมใจตามไปเช่นว่าเสียงพระพุทธรูปแหลมนั้นหมายถึงพระองค์มีปัญญาเวลาทุกมาก็ดับได้ทันทีหูยานคือความหนักแน่นไม่เล่นรับเสียงเรวรี่ใครมาว่ามาดามาท้ามาตีพระองค์ก็ไม่มีโมโหวู่วามตาพระพุทธรูปมองต่ำคือหมายถึงมีสติไม่ดำริในสิ่งทั้งสามคือการดำริในกามพยาบาทและการเบียดเบียน เห็นพระกราบพระทุกครั้งระวังอย่ากราบให้เพี้ยนพระพักยิ้มแย้มไม่เปลี่ยนนั่นหมายถึงพระพุทธเจ้าในใจโล่งเตียนเบิกบานนิ้วมือพระพุทธรูปสั้นยาวเท่ากันสิ่งนั้นหมายถึงว่าพระองค์มีรักแผ่ซ่านเมตตากรุณาตลอดการสงสารสรรพสัตว์เสมอกันกราบองค์พุทธรูปครั้งใดตั้งใจดำรงคงมัน่นน้อมนำคุณธรรมอนันต์เหล่านั้นมาไว้ในตน